Mazda BT ห้าสิบ Pro สี่ประตูยกสูงคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับผม
Mashallah, on fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la porte, mashallah. Quand je suis pas là, oublie toutes ces nanas. T'es à moi, n'oublie pas. Le partage, c'est mon âme. Très nonchalant, j'ai toujours été comme ça. T'es au courant de mes pépins, tu m'as toujours tendu.
สวัสดีครับ ผมน้องคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาวันนี้นะครับเอาของดีราคาถูกมาให้ชมที่พี่ๆหลายคนถามหาและเป็นรถกระบะที่คิวขายดีมากสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้เลยครับ นี่นะครับ ถามว่าทำไมถึงขายดี เพราะราคาไม่แพง นะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพง ผ่อนถูกออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับ ตัวนี้คือ Mazda BT ห้าสิบ Pro Double Cab High Racer สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถคันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากได้ สี่ ประตูยกสูง โคตรคุ้มนะครับ อีกทั้งไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทในการออกรถ ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับ ใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มา เรามาชมกันดีกว่าว่า Mazda BT ห้าสิบ Pro คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นโฉมที่ ผลิตออกมาเนี่ยและขายดีมาก เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะ เป็นเหมือนกันกับ Ford Ranger นะครับ พี หก นะครับที่อยู่ในปีเดียวกันนะครับ เครื่องยนต์แบบเดียวกันเกียร์เหมือนกันนะครับผมช่วงล่างคล้ายๆกัน ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับสีเป็นสีขาวเดิมโรงงานครับ ข้างหน้าเดิมกริปนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนแน่นอนนะครับผมไฟหน้าเดิมไฟตัดหมอกมีมาให้ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ รุ่นก็คือ High Racer นั่นเองนะครับ จะมีโป่งข้างที่ใหญ่กว่าตัวเตี้ย เพราะจะใส่ยางที่หนากว่านั่นเองนะครับ มาดูกันที่ล้อ ล้อนะครับเป็นล้อ Mazda ตรงรุ่นของเขานะครับผมก็สีทูโทนดำเงาตัดโครเมียมนะ มาเดี๋ยวคิวพามาดูภายในต่อ เรามาชมกันที่ภายในตัวรถคันนี้กันต่อนะครับ ตัวรถจะเป็นโทนสีดำทั้งหมด คอนโซลเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ ไม่มีขาดไม่มีย่นนั่งสบายนะครับ เลขไมล์ดูเลขไมล์เขา เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมไมล์น้อยมากคันนี้แล้วก็ทุกอย่างเดิมกริปนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด แอร์เย็นฉ่ำนะครับ พร้อมใช้งานกุญแจรีโมทด้วยนะ มา มาดูเบาะหลังต่อ รถสี่ประตูต้องดู ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ นี่ เบาะสวยงามเดิมรถสะอาดสะอ้านดีมากๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ สวยเดิมกริบนะมามาดูกันที่ตัวด้านท้ายต่อนะครับ คันนี้นะครับก็จะมีกันชนท้ายให้ครบหมดนะครับ ไฟท้ายสวยงามกริบนะ ตัวนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาถูกมากใครอยากได้โทรหาคิวได้เลยครับ เดี๋ยวคิวพามาชมกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันนะครับ มามาดูหัวใจหลักของเขากันนี่นะครับ รถเข้าใหม่สภาพสวยกริบนะครับ บอกเลยคันนี้ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Ford Ranger ที่อยู่โฉมปีเดียวกันกับเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ถือว่าพละกำลังเหลือๆและสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้าง นะครับ ดูเขาจะมีรหัส เอ ซี เห็นไหม สีต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้นะครับ นี่คือรถเดิมกริปโครงสร้างสวยงามนะครับ นี่ฝากระโปรงเดิม Mazda จะมีโลโก้ปั๊มอยู่นี่ครับ ดูเส้นสายฝากระโปรง เรียบเนียนกริบสวยงามนะครับ ดูรหัสตัวนี้ต่อ เอ ซี นี่คือคันหน้าของเขาเราต้องดูนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่ารถมีการเฉี่ยวชนมาไหม นั่นเองนะครับ การันตีเลยนะสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถสภาพสวยเดิมโรงงานกริปนะครับ ขายเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาถูกแบบนี้ใครมาก่อนผมให้สิทธิ์ก่อนครับผม ตัวนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาท ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท ถูกมากตลอดสัญญานะ ใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม